สบายดี FC ที่ฮักแพงทุกๆคน มื้อนี้กะพบพ้อกับช่องสาวโบคือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้กะสาวโบพากับสาวโบสิพาไปอันนะพี่น้อง ไปพ้อ ตามมาเลย
สำบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ตอนนี้เฮาสิไปเอาหมากค้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลง ข้าวเที่ยง แม่เว้าผิด เที่ยงแล้ว แล้วก็อยากกินส้ม ไปหาหมากค้อมากินเนาะพี่น้อง ตามสาวโบพาไปเอา เอาทางพู้นแหละพี่น้องเอ้ย นาอาสาวโบ ฮอดแล้วพี่น้อง บ่อนเอาหมากค้อ มื้ออื่นไปตลาดวันอังคารซื้อเทามาลาบบ่ ลาบเทา ลาบเทาใส่หยังล่ะพี่น้อง สาวโบพาฮอด
มีหมากถั่วแล้ว
มีหอย มีหมากถั่วใส่ เอาผ้ากระต่าขึ้นเลยติ
ลงมามันก็หล่น มันก็ตกลงมาไปแล้ว
เออ ก็ยังพอได้กินอยู่ซะเนาะ ตอนนี้สาวโบพาขึ้นนะพี่น้อง มันบ่มีอันน่ะบ่ มดบ่ มีมดอยู่
มันอยู่แถวบ้านน่ะ
โอ้ ข้าวนาเราก็งามอยู่ได้เนาะ
นาเฮานะคุณ ตาเบิ่งนาเราเด้อ งามกว่านา
คือขึ้นได้นี่ ขึ้นง่าย ขึ้นง่ายได้แท้ ตามสาวโบพาไปพี่น้อง บัวพา มึงคือโพดคือโพแท้ ลงมา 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 โพดโพ เบิ่งแหน่พี่น้อง เอาแบบลิงเลยเห็น ลิงปีนกกไม้ อยู่ปลายผู้ก็เอาเชย ขอดใส่เสื้ออีก โอ้โธ่ ลงมา ลงมา ตอนนี้อยู่เทิงกกขอเด้อพี่น้อง อยู่ลุ่มก็เป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นต้นข้าวต้นน้ำพี่น้องเอ้ย นี่หมากค้อในกระต่ากันนี่ เบิ่งสาวบัวพาหาเอามาเคาะคือลิงนี่พี่น้อง พอแล้วนะ พอแล้ว ลงมา ลงมา
เมื่อน่ะอยากที่มาเอา
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เอาแล้วก็บ่พออีก บ่อยากพออีก เบิ่งแน่นี่ ได้หลายได้พี่น้องเอ้ย
เอาแล้วพี่น้อง
ตอนนี้ก็ได้มาเคาะแล้วพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง จนอยากเต็มตาพี่น้อง ตาสะออน
ไปจังหน่อย จังหน่อยเจ้าสิให้
ไปไปไป เผาเมือ
หลักเอาได้เนาะ
เอาแบบบ่เคาะเลยพี่น้อง หมดแดง มดแดงครบสาวบัวพาหมุนหมด ปีนงานั่นและปีนงานี่อีก ไต่งานั่นไต่งานี่ สาวโบขึ้นบ่ได้พี่น้อง ได้แต่ขึ้นไปนั่งโตดโปดถือกระต่าย
บ่ต้มได้
มาเบิ่งสาวบัวพาก้อยแจ่วเนาะพี่น้อง วิธีก้อยแจ่วกินกับมะขอพี่น้อง ใส่ปลาแดกต้มสุกลงไป ปลาแดกปรุง ปลาแดกอันนี้ ปลาแดกอันนี้พี่น้อง
ปลาแดกหยังก็ได้เด้อพี่น้อง
ปลาแดกหยังก็ได้ แล้วแต่มักเนาะ
แล้วก็
ใส่น้ำตาลลงไปเนาะพี่น้อง
เรื่องหวานบ่ต้องห่วง
มีหมด มีหมด มีหมดตัวหนึ่ง
ใช่ กินมันเป็นได้หมด
อายา มันกอยหมดลงไปเลยท่านผู้ชมดู
ชูรส แล้วก็แป้งชู
ทีนี้ก็ใส่ข้าวคั่วท่านผู้ชม
คน ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นหมู
ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่พริกป่น
นี่ บ่เผ็ดปานใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิแสบท้องแฮง
ผงชูรสยังไม่ได้ใส่
อ้าว ผงชูรสใส่บางได้นี่ เพราะว่ายังบ่ได้ใส่
เอาใส่แล้วบ่ผงชูรส แม่นซั่นบ่
เฮาตักลงบางได้นี่ โอ้ย ไปเบิ่งคลิปพี่น้อง เบิ่งในสาวโบหั้นนะพี่น้อง
สาวบัวพาใส่ผงชูรสตอนใดเอาได้นี่เห็นใส่แต่น้ำปลา น้ำตาล
อ่ะ น้ำตาลแล้วเราก็ใส่ผงชูรส แล้วมาใส่ข้าวคั่ว
แม่นบ่ ตอนนี้ก็ก้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิไปกินกันเนาะบัด
ไป
อย่าเพิ่งเปิดนะคะ หนูจะหมุนก่อน
สบายดีอีกเถื่อเนาะพี่น้องยับเข้ามาพี่บ่พา
โอ้
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำซาโบกับซาโบพาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องโอ้หนาคือแรมแต่ว่าเบิ่งในกล่อง
ซาโบพาพร้อมลงเนาะพี่น้อง
แถมซีดซีดเนาะพี่น้องเป็นบาทแต่หาจิหล่อเนาะพี่น้อง
ไง
น้ำแกงเด้อบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า
คนขยันหากินเนาะพี่น้อง
กินมาเคาะพี่น้องบาดนี้โอ้ยหมดแดงยังนำมากัดคนอยู่พี่น้อง เสร็จเลยแน่ มันไปทางใดอีก
ซาโบสิกินแบบนี้พี่น้อง น้ำลายแตกก่อนแล้วพี่น้องมาเด้อมากินน้ำซาโบเด้อพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
แซ่บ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  พี่น้อง
แซ่บ หมดแดงครบอีกแล้วพี่น้องนี่พี่น้อง
แซ่บพี่น้อง โพดโพแซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้อง แซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
หมดจอมาเลยพี่น้อง
บิดอันมอนเสียงลงแล้วนะ แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
มุดจอมาเลยยังได้ยินคือกาวตัด แขมเคาะ
ซาบพาย เดี๋ยวพาแขนมาขอเด้อ
อืม
มาพอกอะ สุกเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ย พอดีกินพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เจ้าบ่พากินเป็นพวงนี่เจ้ากินเป็นบ่ ให้กัดอ้อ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 กิน แบบบ่ให้แกะออก กินได้บ่
ได้ก็ได้แล้วมันต้องใช้เวลา
กินให้ท่านผู้ชมดูสิ ว่าจะทำได้ไหม กินอ้อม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 ไปแบบบ่ต้องบีได้
อันนี้ดิอันนี้เอาออกบ่
แล้วแต่ เอาสบซาบัวพากินในเบิ่งครับ แล้วกิ่งเอาในเลยเด้อ ให้สาวโบพากินให้เบิ่งพี่น้อง กินมะข้อแบบ
นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สาวโบพาให้รุดมาเลยพี่น้องเอ้ย
คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องเล็บขอมันอ่อนยิกก็บ่ได้
อือฮึ
เล็บอ่อน
โชว์ท่านผู้ชมก่อน
อืม อืม
ทีนี้ก็มากิ่งใส่
กิ่งเลยติ
เออ ดูสาวบัวพากินพี่น้อง ดูนางที่กินอะไรเอาถ้วยไปห้องดู
บ่ได้บ่ได้บ่ต้องเอาถ้วยห้องดอก
มันจะบ่ย่อยติใส่
บ่เนาะ
ดูท่านผู้ชมดูว่านางจะกินยังไงนะ นางนี้ ว่านางจะมีวิธีกินมะเคาะ ยังไง น้ำลายแตก สวดสวดน้ำนางนะพี่น้อง
อืม
พี่น้องเอ้ย ดูพี่โลอดใจบ่ไหวพี่น้อง เบิ่งนางกินนี่อดใจบ่ไหวต้องกินน้ำนาง
อืม
แซ่บอย่างแรง
อื้อหือ
มึงกินมะขอหรือมึงกินลูกชิ้นวะ <laughs> ดูนะท่านผู้ชม
แซ่บ
มุดจอมาเลยท่านผู้ชม คุยแจวจังสิ แจวกับแจวปลาแดกมันเฮาพี่น้อง
สีเบิร์ดแล้วพี่น้องเหลือสองอัน อื้อหือ
แซ่บอย่างแรงอ่ะพี่น้อง
แซ่บว่ะ อื้อหืออื้อหืออื้อหือ อื้อหือ แซ่บแซ่บ
หมดพี่น้อง แซ่บแห้งเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
แม่
กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
คำมาเป็นกำลังใจให้ซาโบกับซาโบพาหน่อยเด้อพี่น้อง
มาแวะเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องพอได้ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกต่อไปนะพี่น้องเนาะ
แม่น
กะ ผู้ที่เข้ามาใหม่กะ รับชมสาวโบพากับสาวโบไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เป็นกำลังใจกะขอบคุณที่เข้ามา
คุณ
ติดตามรับชม ใหม่นะพี่น้อง FC บ่ว่า FC ใหม่หรือ FC เก่านะพี่น้องก็ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ บ่ว่าสิอยู่ไทยอยู่ลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศทางประเทศนอกนะพี่น้องทางอเมริกา กะ บ่มีหยังหลายพี่น้อง มื้อนี้กะ สาวโบกับสาวโบพาสิได้ลาไปก่อนนะพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี